ต่อไปเราจะแบบว่านั่งดูแล้วเราจะเต้นทีละคู่ อ่ะหญิงชายจับคู่เลย คู่หญิงชายจับคู่เลย จับคู่เลย
แม่แม่เลือกลูกคนไหนแม่
เลือกเลยเดินเข้าไปเลือกเลยอย่าเสียเวลา จับคู่เลยได้ยังครบแล้วนะได้ยัง ชายหญิงชายหญิง ไม่มีใครเอาใช่ไหม
แม่
ครบนะครบ
คู่เดิม คู่ติวเลย
ติว อ่ะคราวนี้ เรานั่งดูกันข้างนี้ คู่แรกน่าจะเป็น วี สิบหก วี สิบหก คู่กับใคร เออโอเคถอยมา อ่ะจากอารมณ์ทั้งหมดที่ผ่านมา inner จากอะไรเราอยากดูคู่นี้ค่ะ ได้ค่ะเราอยากดูคู่นี้เต้นในอารมณ์ไหน น่าเกลียดได้ น่าเกลียดที่สุด
น่าเกลียดเห็นบ่อยแล้ว
<laughs> ขอมี inner ข้างในว่าแบบ เปลี่ยนใช่ไหม สวยหล่อสวยหล่ออ๋อได้ได้ได้ สวยหล่อ
ทำได้ไหมจะทำได้ไหม
เออ คราวนี้เราเอาแบบว่าจากข้างในนะเราต้องสร้างความเชื่อว่าเราสวยหล่อซึ่งสองคนนี้ก็ไม่ใช่หน้าตาแย่นะหน้าตาเขาก็สวยหล่ออยู่นะเพราะฉะนั้นก็มั่นใจในตัวเองนะครับแล้วก็สร้างความเชื่อว่าเราอะหน้าตาดี นะแล้วก็เต้นไปแบบสวยๆหล่อๆประมาณว่าเป็นพระเอกนางเอกจากฮอลลีวูดเลยอะไรอย่างนี้ก็ได้ พร้อมไหมจ๊ะ เพลสิคุณ คุณครับ ช่วยนิดฮะ
ลืมสิ
สวยหล่อไม่ต้องสนใจคนอื่น นี่คือเพื่อนเราเท่านั้น
โย โย โย
แยกไว้ก่อนแยกไว้ก่อนพอจังหวะเร็วค่อยเดินมาเจอตรงกลางเวที ถอยไปอีกว่าน พอมันขึ้นจังหวะเร็วเข้ามาเจอตรงกลางเวทีนะ นี่ รอเลยรอสวยสวยสวย inner inner อย่าหลุด เต้นไปหล่อๆสวยๆ มั่นใจหน้าตาดีมากเราอะ เห็นไหมทำอะไรใครก็กรี๊ด โอเคตบมือให้เพื่อนด้วย อ่าคู่ต่อมา วีหนึ่ง